สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แท็กซี่โกงเงินเด็กด่าตลอดทางจ่าย 500 ทอนแค่ 50 บอกค่าเสียเวลารถติด เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจอย่างมากในโลกออนไลน์ หลังเพจดังแฉพฤติกรรมแท็กซี่รับเด็กๆจากจตุจักรมาถึงลาดพร้าว101คนขับด่าเด็กตลอดทาง พอถึงที่หมายมิเตอร์ขึ้น 151 บาท เด็กให้แบงค์500 คนขับทอนมา 50 บาท บอกว่าเป็นค่าเสียเวลารถติดแล้วขับไปเลย โดยเพจดังอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return ผ่าน 5.2 เผยว่าสมาชิกส่งมาอยากให้เจ้าหน้าที่ขนส่งตรวจสอบหน่อยข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ผมให้เวลาคุณติดต่อกลับไม่งั้นผมพาเด็กๆไปแจ้งความ เด็กๆขึ้นรถมาจากจตุจักรมาถึงลาดพร้าว101คนขับแท็กซี่ด่าเด็กมาตลอดทาง ประมาณว่าเรื่องรถติดไม่น่ามาส่งเลยพอมาถึงลาดพร้าว101มิเตอร์ขึ้น151 บาทเด็กให้แบงค์500คนขับทอนมา50 บาทบอกว่าเป็นค่าเสียเวลารถติดแล้วขับไปเลยมีหลักฐานไหมมีวิดีโอจากเด็กๆครับไว้เป็นหลักฐานเขาโกงแบบไหนครับผมอยากรู้สาเหตุครับค่ารถมันแค่151 บาทค่ะเด็กให้แบงค์500ไปคนขับทอนให้เด็กแค่50 บาทบอกเด็กว่าเป็นค่าเสียเวลามาส่งเพราะรถติดผมให้โอกาสคนครับพี่เงินแค่นี้หาใหม่ได้ครับขอแค่ติดต่อมาคุยกันติดปัญหาอะไรตรงไหนช่วยได้ก็จะช่วยเด็กผู้หญิงอายุไม่ถึง20ขึ้นมาจากต่างจังหวัดเพื่อมาสมัครมหาวิทยาลัยเรียนต่อมาโดนแบบนี้เด็กนั่งร้องไห้ผมเป็นน้าทำอะไรได้ผมก็ทำบางคนมาเม้นใต้โพสต์โพสต์เพื่ออะไรเสียเวลาตะกะพวกเขาเป็นอะไรกันหมดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ออนไลน์ขอบคุณครับ